โอ้ย มาแล้วครับเพื่อนผู้ชมครับ มาถึงแล้วครับ แมตช์นี้ ถ้าเกิดว่าแมตช์นี้มันสนุกนะครับ แน่นอนครับ เราจะได้ชมย้อนหลังแน่นอน แมตช์ไหนที่เล่นแล้วรู้สึกว่า มันสนุกสนาน มัน มันม่วนนะครับ ผมก็จะเอาลง แต่ถ้าเกิดว่าแมตช์ไหนที่แบบดูแล้วรู้สึกว่ามันกร่อยอย่างเงี้ย แบบ จบไฟหรือว่ามัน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 ไม่มันอ่ะ ก็จะไม่ลงนะครับ
Fifty-one pounds, John Cena.
จอห์น ซีน่าครับ ตอนนี้ออกมาแล้วครับ เรียกได้ว่าเขาคือซุปเปอร์สตาร์ของ WWE ครับ จอห์น ซีน่าเนี่ย เป็นยุค ที่ผมชอบนะ เพราะมันเป็นยุคที่ผมดูมวยปล้ำกับเพื่อน แลกซีดีกันดูไปโรงเรียนก็ มาแลกซีดีกันดู เพื่อนผมนี่ชอบชอบจอห์น ซีน่ามากเลย ตอนเด็กๆเนี่ย แล้วก็ผมเนี่ยก็ชอบ undertaker ฮะ แบบไปโรงเรียนแล้วก็แลกซีดีกันดูครับ ผลัดเปลี่ยน กันดู สนุกครับ แชร์กันสมัยนั้น โอ้โห นะยุคยุคสมัย ซีดีเนี่ย โอ้โห บันเทิง มันสนุกครับ ความสัมพันธ์ มันดีมาก แต่พอมายุคโซเชียลเนี่ย ซีดีอะไรมันไม่มีแล้ว มันหายไปหมดแล้ว ความไฮเทคมันมา ความสะดวกสบายมันเข้ามา <laughs> คนก็แบบคุยกันน้อยลง <laughs> เอาตรงๆนะ ก็เป็นแบบนี้ฮะ แต่ว่าผมเนี่ยก็อยู่แต่หน้าจอนี่แหละครับ คุยก็คุยกับคนดูนะครับ ถ้าคนดูไม่คุยด้วยกับผมก็คงจะคุยกับตัวเองนะครับ อ่ะ ตอนนี้ครับพี่นุ้ยเชิญยิ้มออกมาแล้วครับ หรือว่าพี่นุ้ยเต่าบินครับ ตัวละครอาจจะไม่ค่อยเหมือนนะครับ พยายามทำให้เหมือนแล้วฮะ แต่ก็ มันได้ประมาณนี้ครับ พยายามสร้างแล้วครับอันนี้ อันนี้เป็นพี่นุ้ยในเวอร์ชั่นที่ ไม่ไว้หนวดนะฮะ เพราะส่วนตัวผมชอบตอนพี่นุ้ยไม่ไว้หนวด เขาดูเขาดู อ่อนโยน หมายถึงหน้าตาเขานะ เวลาไม่ไว้หนวด เอาละครับตอนนี้ จอห์น ซีน่าจะเจอกับพี่นุ้ยเชิญยิ้มแล้วครับ เริ่มมาได้ จอห์น ซีน่าปะทะพี่นุ้ย เอาละครับมาถึงประลองกำลังกันก่อนเลยครับ พี่นุ้ยนี่ครับให้ดมเต่าครับ ให้ดมเต่าศอกกันเข้าไป จอห์น ซีน่าตอนนี้คนดูก็เชียร์ครับฝั่งนี้ล็อกแขน จอห์น ซีน่านี่ครับแทงเข่า เอาครับพี่นุ้ย พี่นุ้ยแทงเข่าอีก จอห์น ซีน่าเด้งเลย เด้งดึงทางนี้บิดกลับครับตัวจอห์น ซีน่า จอห์น ซีน่าบอกให้ดมหัวนมบ้างครับ ให้ดมหัวนมบ้าง นี่ ทุ่มเข้าไป เอาครับพี่นุ้ย นี่ครับให้ดมไข่ ดมไข่เสร็จนี่ตบอ้ามาตบไปที่เข่านี่ครับ ตบไปอีกรอบนึงโอ้ยซีดครับเจ็บซีด ครั้งนี้บิดบิดกลับเลยนี่กระแทกครับ เอาครับ พี่นุ้ยทุบไปไม่ได้จอห์นซีน่าสวนกลับ จอห์นซีน่านี่ครับรวบมาแล้วต่อยเลยครับต่อยรัวเลย จอห์นซีน่า ทิ้งศอกอีกครับ กระทืบมาหลบได้ครับพี่นุ้ยโดนไหล่กระแทกครับ มาทางนี้เจอเตะ นี่ครับตัดลำตัว ตบไปอีกรอบหนึ่งนี่เจอเตะทางนี้ ดี ดี ที ครับ แล้วกดครับ มาหนึ่งไม่ได้ครับ ไม่ได้แม้แต่หนึ่งเลยครับ ลากคอพี่นุ้ยมาพี่นุ้ยตัดลำตัวเอา พี่นุ้ยจับเหวี่ยงจอห์นซีน่าเข้าเชือกตามมาปั๊มด้วย clothesline เอาครับพี่นุ้ยเชิญยิ้มนี่โชว์พลังคลื่นเต่าให้ดู มาทางนี้พี่นุ้ยโดนเตะครับโดยตั๊กบริบูรณ์โดยโดยจอห์นซีน่าครับแมตช์นี้ไม่มีพี่ตั๊กครับ <laughs> ลืมลืม ทางนี้เตะอีก จอห์นซีน่าจับยกเลยครับยกมา back suplex กดเลยครับไม่รอช้ากดหนึ่ง ได้หนึ่งเดียวครับ จอห์นซีน่าเล่นงานให้ดมจักแร้ครับ ให้ดมจักแร้ อืมพี่นุ้ยก็พยายามดมจักแร้เขา แต่ เอาครับพี่นุ้ย ดิ้นหลุดออกมาได้แล้วครับตอนนี้ครับไซล็อกคืนพี่นุ้ยจะเตะเจอเตะกลับทางนี้พี่นุ้ยโดนจับอุ้มครับ อ่าทางนี้จอห์นซีน่าจะเล่นงานพี่นุ้ยแต่พี่นุ้ยไม่ยอมเอาแล้วครับพี่นุ้ยบอกมา โชว์กินแล้วเอาครับกินโชยมาแล้วกินโชยมาเสร็จเตะเลยจับใส่เลยจับฟาดโอ้ กินโอ้จอห์นซีน่ามึงขมคอกูจะตายแล้วเนี่ยกูจะตายแล้วตายยังทางนี้กดเลยดีกว่ากดหนึ่งโอ้ได้หนึ่งเดียว โอ้พี่นุ้ยบอกอะไรวะเนี่ยพลังคลื่นเต่านี่มันยังไม่แรงใช่ไหม ไม่แรงงั้นอ้าอ้าแขนอีกรอบหนึ่ง <laughs> เอาละครับเตรียมตัวครับถ้าไม่ตายต่อยหน้าและต่อด้วยพลังคลื่นเต่า พลังคลื่นเต่าเข้าไปอ้าซีน่าบอกหายใจไม่ออกหายใจไม่ออกนี่เนี่ยหลุดซะหลุดซะ นี่ครับโอ้ซีน่าโอ้ยเกือบตายเกือบตายอันนี้โอ้โดนแยบเข้าไป ซีน่าจับพี่นุ้ยเหวี่ยงตกเวทีโอ้พี่นุ้ยเจ็บเลยครับ อืม กดเลยครับ กรรมการตามมานับข้างล่างกดอืมไม่ได้ครับ พี่นุ้ยยังไม่ยอมครับเจ็บแค่นี้พี่ทนได้มือต่อยกลับมา จับเหวี่ยงอัด กับที่กั้นคนดูพี่นุ้ยว่าไงพี่นุ้ยโชว์จักไรดมโอ้สีหน้าบอกหายใจไม่ออกกูจะตายแล้วครั้งนี้ต่อยต่อยต่อยโอ้ยสีหน้าซึ้ง ตายแล้วยังเนี่ยแพ้หรือยังเนี่ยอ่ะกดเลยดีกว่ากดหนึ่งโอ้ได้หนึ่งเดียว <laughs> ยังทนได้ครับทางนี้เล่นงานต่อจับเหวี่ยงอีกมานี่โชว์สองข้างเลยดมซะดมซะซีน่าบอกนี่เอาซีน่าบอกไม่ดมอะผมจะไม่ทนแล้วพี่อ่ะทางนี้ศอกอัดเข้าไป พี่นุ้ยต่อยซีน่าสวนกลับพี่น่าซีน่าเตะทางนี้ซีน่าจับยกมายังไงเอาหน้าพี่นุ้ยอัดกับบันไดเหล็กซะเลยครับ เอาครับตอนนี้ จอห์นซีน่าจัดการหักแขนของพี่นุ้ยครับ พี่นุ้ยว่าไงพี่นุ้ยสู้ๆครับพี่นุ้ยสู้ๆพี่นุ้ยว่าไง พี่นุ้ยพยายามแกะออกแกะเสร็จแล้วต่อยหน้าต่อยหน้าโอ้โหต่อยหน้าไปสองทีจังหวะนี้จับจอห์นซีน่าแม่แต่จอห์นซีน่าจับเปียงเลยครับ ตามมาครับจอห์นซีน่าตามผลงานของตัวเองมา ลากคอมาเตะ และเล่นงานด้วยแต่จอโหพี่นุ้ยไม่ยอมพี่นุ้ยเตะกลับและดีดีที เอายังไงพี่นุ้ยบอกมาอย่างนี้ปิดบัญชีครับด้วยท่าไม้ตายครับท่าไม้ตายจักรแลครับนี่ครับ นี่ครับพลังคลื่นเต่าจอห์นซีน่าบอกไม่เอาไม่ดอมไม่ดอมโอ้ หลุดแล้วครับหลุดแล้วทางนี้เข้ามานี่ตีเข่าเข้าไป ตีเข่าเข้าไปทางนี้จอห์นซีน่าจับเปียงอัดกับเสาครับ เอาทางนี้จอห์นซีน่ามา จะเล่นงานพี่นุ้ยพี่นุ้ยไม่ยอมพี่นุ้ยจับจอห์นซีน่าเหวี่ยงอัดกับเสาเลยครับรุนแรงครับ อ่า พี่นุ้ยว่าไง นี่ครับลากจอห์นซีน่ามา จับเหวี่ยงไปโดนจอห์นซีน่า reverse ครับ ตามมา มานี่ครับต่อยหน้าไปทางนี้จอห์นซีน่าแหมพี่นุ้ยนี่กระแทกไปหนึ่งทีทางนี้อาบาคัตเข้าไปที่ท้อง พี่นุ้ยว่าไงจับ ยกจอห์นซีน่ามาเป็น suplex เอาเลยครับจอห์นซีน่าเจ็บหนักอยู่ทางนี้จอห์นซีน่านี่ครับเล่นงานพี่นุ้ยคืนครับ จอห์นซีน่าไม่รอช้าตัดลำตัวและต่อด้วยล็อกโท และแน่นอนครับท่าไม้ตายของจอห์นซีน่าคือเฮฟเทียบเฮฟเทียบยอมไหมครับพี่นุ้ยครับพี่นุ้ยยอมไหมครับพี่นุ้ยพี่นุ้ยอย่ายอมครับพี่นุ้ยอย่ายอมพี่นุ้ยสู้ๆครับตอนนี้พี่นุ้ยว่าไงพี่นุ้ยเชิญยิ้มศอกอัดเข้าไป ศอกอัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหจอห์นซีน่ามึนอยู่มึนอยู่ครับจอห์นซีน่าจอห์นซีน่าโดนเตะเตะเสร็จพี่นุ้ยจับใส่เลยพลังคลื่นเต่าแล้วจับฟาดโอ้โหทางนี้พี่นุ้ยบอกไม่รอช้างั้น อย่าอยู่เลยพี่นุ้ยต่อยหน้าและต่อด้วยพลังคลื่นเต่า จอห์นซีน่าว่าไงไหวไหมจอห์นซีน่าโอ้ยจอห์นซีน่าจะตายแล้วครับจอห์นซีน่าจะตายแล้วจอห์นซีน่าพี่นุ้ยบอกงั้นตายซะโอ้จอห์นซีน่าบอกตายแล้ว โอ้ไม่ไหวแล้วทางนี้กดเลยหนึ่ง สอง สามโอ้เรียบร้อยครับ โอ้โหโคตรโหดครับพลังคลื่นเต่าของพี่นุ้ยเชิญยิ้ม <laughs> โอ้นี่ครับพลังคลื่นเต่ารอบแรกนี่ทนได้รอบสองก็ยังทนได้ครับส่วนรอบสามครับ ไม่ทนครับซีน่าไม่ทนครับตายดีกว่าครับโอ้ เจอพลังคลื่นเต่าเข้าไป ซีน่าถึงกับยอมครับ ใครจะไปทนได้ครับ <laughs> พลังอันแสนรุนแรงครับ โอ้โหนี่แหละครับเอาชนะสุดยอดนะมวยปล้ำอย่างจอห์น ซีน่าได้ครับ พี่นุ้ย เชิญยิ้มครับชนะด้วยท่าพลังคลื่นเต่าครับแบบซุปเปอร์ครับ ถ้าไม่ซุปเปอร์นี่ไม่น็อกครับ